สงครามไม่ได้เริ่มขึ้นแล้วไอ้พวกไดโนเสาร์ auto ต้องใช้ซีเมนต์50อิเล็กทรอนิกส์70เหล็กอีก140โพลิเมอร์20ต่ออัน เต็มที่นะบ้านทั้งหลังอ่ะเรามีปืนประมาณ10กระบอกพอเพราะว่ากูมีปัญญาฟาร์มได้แค่นั้น <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ark Survival ดินแดนล้านปีใน map scorched earth EP ที่ 20 ป่ะน่าจะ 20 แล้วนะครับก็ยังอยู่กับโปรเจกต์นะครับผม 3 EP ปกป้องบ้านหลังจากปล่อย part ที่แล้วไปก็ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่ยังไม่ลืมนะครับก็ยังรอคอยนะครับผม Ark Survival อยู่ผมก็เลยบอกมิวเนี่ยให้ช่วยมาฟาร์มหน่อยมิวพี่ไม่สามารถจริงๆว่ะความสามารถพี่มันไม่ไหวจริงๆนะครับมิวก็เลยมาช่วยฟาร์มนั่นนี่นู่นนะครับผมเพื่อให้ผมมีของเนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้นะครับผมค่ะอุ้ยเนื้อหมด มัวแต่โม้เนื้ออยู่ไหนวะมีปะ โอเคมีเนื้ออยู่นิดหน่อย มิวเนี่ยก็เลยเข้ามาช่วยฟาร์มนะครับผมทำนู่นทำนี่ก็ขอขอบคุณน้องมิวด้วยนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเราสามารถค้าปืนได้นะครับเตรียมที่จะสร้างบ้านนะครับผมทำเป็นป้อมปราการเพื่อไม่ให้เจ้าไดโนเสาร์เนี่ยบุกเข้ามาทำร้ายลูกของเรานะครับตามที่เราคุยกันไว้นะป้อมปืนเนี่ยนะครับผมเราจะใช้ทั้งหมด ตอนนี้ได้กี่กระบอกวะเอามา10ก่อน เอามา10เดี๋ยวเราเตรียมขึ้นบ้านกันคุณผู้ชมนะครับซึ่งไอ้บ้านที่ผมดูไว้เนี่ยนะครับผมเราจะไปทำอยู่ตรงนี้เราจะไม่ทำแถวนี้เพราะว่ามันเป็นเนินทำให้เวลาไดโนเสาร์มันจะมาบุกเราเนี่ยมันจะบุกเราลำบากเกินไปนี่เดี๋ยวเราเอาแถวนี้เลยขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยเนี่ยแถวเนี้ยบริเวณที่มันเป็นพื้นที่โล่งๆเตียนๆอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ด้านบนหน่อยอาจจะอยู่แถวๆนี้หน่อยคุณผู้ชมเนี่ยให้มันโถมเรามาทุกทิศเลยนะครับไหวไม่ไหวไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูคุณผู้ชมแล้วบ้านเราเนี่ยนะครับผมจะเป็นบ้านหินนะครับเอาบ้านหินพอไม่ต้องถึงขั้นกับบ้านเหล็กนะครับไม่มีปัญญาไปขุดเหล็กแล้วเหนื่อยนะครับผมบ้านหินเนี่ยก็จะต้องเตรียมทำหินต่างๆนะคุณผู้ชมนะมาเดี๋ยวเตรียมทำพื้นเลยจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ยมันฟาร์มง่ายนะครับผมมันมีของตลอดอยู่แล้วคุณผู้ชมโห ผมทุบตรงนี้ออกหน่อยดีกว่า ไม่งั้นมันจะขวางทางเกินไป อาจจะต้องเอาน้องตั๊กแตนขึ้นมาเนี่ยโหนี่ก้อนใหญ่ว่ะโอเคแล้วตรงนี้เลย เคลียร์ก่อน เตรียมฐานเตรียมฐานนะครับนี่แหละตรงนี้แหละมา โอเค มาเว้ย มาเว้ย อุ้ยไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม เก็บก่อนเก็บก่อนอ๋อมันไอ้นี่เกินไปนะครับมันเป็นเนินไงคุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลองไปหาที่อื่นขึ้นไปอยู่ด้านบนหน่อย ตรงนี้แหละผืนเตียนเนี่ยได้ มา เฟิบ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 เป็นทรงยาว โอเคประมาณนี้แล้วก็สร้างก่อขึ้นไปเลยครับตาม step ของเรา เฮ้อ ไม่ละมึง อยากจะบุกกูมาใช่ไหม ให้มึงบุกแบบเต็มที่ไปเลย โอ้หมดแล้วเราจะต้องใช้อีกสัก10นะครับของเราอยู่ในบ้านนะฮะต้องวิ่งไปวิ่งมาเสียเวลาหน่อยนะครับ ตั๊กแตนเดินดีกว่า เฟิบ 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 ฮ่าเดี๋ยวเราจะเอาทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยเก็บไว้ด้านในถ้ากับบ้านนี้พังเนี่ยทุกอย่างจบนะครับดูที่ผมจะรอดไปได้ไหมคุณผู้ชม <laughs> กลัวกูไม่รอดแน่เลย <laughs> อุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย โดนทรายแกคุณผู้ชม มันขยันมาเว้ยทรายเนี่ยแม่ง part นี้ผมตั้งใจว่าเราจะทำบ้านให้เสร็จเลยครับคุณผู้ชม นะครับตั้งใจแบบบ้านจะต้องเสร็จนะครับแล้ว part หน้าเนี่ยเราเตรียมป้อมปืนแล้วเตรียมให้เขาบุกบ้านเราได้เลย นะครับวันนี้เลยต้องทำงานไวนิดนึงต่อให้มีพายุทะเลทรายเนี่ยนะครับผมเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้คุณผู้ชม โอ้ดีได้น้องตั๊กแตนคือช่วยได้เยอะเลยครับ ขอให้มีทรายเราก็ไม่หวั่นเพราะเจตจำนงเราเนี่ยมันแน่วแน่อยู่แล้ว แม่งเพียบเลยว่ะ โอเคได้หินมาเพียบครับโอ้โหแม่งเดินไม่ไหวเลยว่ะตั๊กแตนกู เดินไม่ไหวเลยฝากให้น้องตั๊กแตนหน่อย ทรายแม่งไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลย โอเคพายุผ่านไปคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมาดูก่อนนะครับว่าเราจะทำแนวป้องกันเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับผมจริงๆเนี่ยเราเอาแคทวอล์กมาวางนะครับแล้วก็เอาปืนมาตั้งเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะแคทวอล์ก อุ้ยวางได้ว่ะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาป้อมปืนเนี่ยวางตรงนี้โอ้โห บันเทิงกูละไล่วางเลย ไล่วางเลยนี่ป้อมปืนเรา ฮ่า เดี๋ยวเราป้อมปืนวางสนุก <laughs> มึงเสร็จกูแน่ <laughs> มันเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้เป๊ะๆเลยคุณผู้ชม <laughs> ทำหลายๆชั้นหน่อย นี่ นี่วางเข้าไป วางเข้าไป มึงมีกี่ชีวิตมึงก็ไม่พอกับสงครามครั้งนี้หรอกกูเตรียมตัวมาพร้อมเด้อ ไปครับลง ไป ไป ฮ่าฮ่าเตรียมเจ็บเลยไดโนเสาร์ตัวไหนที่คิดจะมาบุกบ้านกูอะ <laughs> มึงเตรียมตัวโดนโอ้ยพอมาก เดี๋ยวเอาปืนวางนะตึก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 ยิงมันแค่คิดก็มันแล้วครับเดี๋ยวเราลองเอาปืนมาวางดีกว่าคุณผู้ชมพอเอาปืนวางแล้วเนี่ยนะครับผมเป็นยังไงบ้างน่าสนใจแค่ไหน โอ้โหโดดไกลโดดไกลโดดไกล ป้อมปืนจ๋าพี่มาเยี่ยวเดี๋ยวเราต้องเก็บของก่อนครับ เฮ้ย อุ้ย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 อะไรแผ่นดินไหว อะไรวะตีอะไรกันวะเก็บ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  เก็บให้หมดเก็บให้หมด ป้อมปืนมา auto auto โอ้ยแม่งเหล็กไม่พอว่ะคุณผู้ชม มีปะมีปะเอ้า เอาทำไมดับอ่ะอ๋อเหล็กหมดแล้วด้วย เหล็กหมดแล้วด้วยเหล็กหมดแล้วด้วยคุณผู้ชมโอ้โหแม่งใช้เหล็กโคตรเยอะใช้เหล็กโคตรเยอะนะครับผม ไม่พอ ผมจะต้องไปฟาร์มเหล็กเพิ่มนะเนี่ยคุณผู้ชม เหล็กไม่พอนะครับในการทำปืนเพราะว่าจำนวนปืนที่เราจะใช้เนี่ยนะครับผมประมาณกี่กระบอกวะเนี่ย2 4 6วิวิวิอาจจะพออาจจะพอปิมอาจจะพอแต่กระสุนไงปืนนะพอแต่กระสุนมึงพอหรือเปล่าปิมหันหน้าออกหันหน้าออก เปียะเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยบันเทิงและจุยบันเทิงและจุย เอาเว้ย โอ้โห มึงคิดจะบุกบ้านกูมึงเหนื่อยหน่อยอะกูบอกเลย โอ้โห โอ้โหบันเทิงกูละ มึงมีกี่ชีวิตมันก็ไม่พอหรอกเจ้าไดโนเสาร์แต่ปืนไม่พอนะคุณผู้ชมนะเราต้องหาปืนเพิ่มนะครับ ขาดอีก4กระบอกคุณผู้ชม ต้องไปฟาร์มเหล็กเลยครับผม แต่เห็นอย่างเงี้ยมันค่อยมีกำลังใจในการฟาร์มหน่อย <laughs> เห็นแล้วน่ากลัวไม่กล้ามีเรื่องด้วยเลย <laughs> น้องแกะ นี่ของเงียบหนึ่งลูก โอ้ได้ขนเพียบเลยว่ะขอเหล็กหน่อยครับอยากได้เหล็กเยอะๆแต่แถวนี้ทำไมเหล็กมันเกิดน้อยแปลกๆวะคุณผู้ชมนะแต่ก็ยังพอมีครับ ไม่ถึงก็ไม่มีเลยแต่มันควรเกิดเยอะมากกว่านี้ไง มีอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับผมให้เราได้ต่อๆเก็บๆไป อ๋อมีอันนี้ซาก มีไหมข้างล่างเหมือนจะไม่มีเลย ดูด้านบนครับ ก็ถือว่ามาเอาน้ำมันไปด้วยแล้วก็ฟาร์มเหล็กไปด้วยในตัวนี่เจอละเศษ มีไหมมีไหมจ๊ะเหล็กเหล็กมักเกิดสูงนะครับผมตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วนะครับหินพอโดนน้ำมากๆบวกลมบวกอากาศนะครับผมก็จะกลายเป็นเหล็กเป็นไงเพอเจอร์เข้าไปอีก <laughs> ไม่ได้ใกล้เคียงความเป็นจริงเลยเปรตเลย หาก่อนหาก่อนหาก่อน ระหว่างรอเหล็กเผาเนี่ยนะครับผมเราก็ทำนะครับ spark powder นะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญนะสำคัญยังไงมันคือส่วนผสมนะครับผมเอาไปทำเป็นดินปืนนะครับและดินปืนเนี่ยสำคัญมากๆเพราะเราจะต้องทำกระสุน นะครับได้นี้มาเดี๋ยวเราเอา charcoal ที่อยู่ในเตาที่เราเผาทิ้งไว้นะครับ อันนี้ charcoal เห็นไหมเต็มเลยครับ charcoal ได้จากการเอาไม้มาเผานะครับอุ้ยเหล็กเหล็กเหล็กเอาไม้มาเผาก็จะได้ charcoal ทำดินปืนเสร็จนะครับผมเอาไป craft นะครับเป็นกระสุนนะครับผมกระสุนทำในนี้เครื่องแฟบเครื่องนี้เนี่ยน่าจะติดบั๊กอยู่ด้วยนะครับผมอาจจะต้อง craft เครื่องแฟบใหม่นะคุณผู้ชมนะ mod มันน่าจะหลุดนะครับผมทำให้ทุกอย่างมันผิดเพี้ยนมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดเลยคุณผู้ชมนะครับจะต้องมาทำนู่นทำนี่ใหม่เสียของ craft ใหม่อีกของก็ไม่ค่อยมีเปรตเลยเดี๋ยวต้องเอานี่ออกเอาของทั้งหมดเข้ามาในตัวแล้วก็ ลบทิ้งครับ แล้วเอาเครื่องแฟบใหม่วางเข้าไปหายวางไหนได้วะเนี่ยตัวผมขยับไม่ได้ครับหนัก อาจจะต้องใช้เครื่องแฟบวางตรงนี้เลยแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ โอเคตอนนี้เนี่ยเราได้ gunpowder มาเยอะพอสมควรคุณผู้ชมแต่มันก็ยังไม่พอนะครับกระสุนต้องอยู่ใน weapon ammo อันนี้ครับผมต้องใช้ gunpowder นะครับก็เอามาจากเครื่องนี้เอามาใส่เครื่องนี้ต่อเลยต้องใช้เป็นกระสุนตัวนี้ครับโอ้ได้แค่100 กว่านัดเองคุณผู้ชมไม่พอ เราเหลือเวลาแค่ part เดียวคือ part หน้าจะทันไหมเนี่ยคุณผู้ชมเหล็กครับผมต้องไปหาเหล็กมาเพิ่มอีกเยอะๆเลยนอกจากนี้เราต้องทำเครื่อง gen ด้วยนะครับคุณผู้ชมทำเครื่อง gen ใหม่นะครับผมแล้วก็ทำสายไฟใหม่นะครับไม่งั้นเนี่ยปืนจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับถ้าไม่มีเครื่อง gen นะเราใช้เหล็กเยอะมากนะครับทำให้เหล็กทำงานไม่ทันนะตอนนี้นะครับผมตอนนี้ขาดทั้งเหล็กขาดทั้ง flint โอ้โหสารพัดสารเพระหว่างรอครับอย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยที่มันไม่มีประโยชน์ครับเวลามันบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับผมกับภารกิจที่เราคิดกันเอาไว้นะครับถ้าเรามัวแต่ว่า ชิวๆไปๆอย่างนี้ไม่ทันนะครับบ้านโดนถล่มพังก่อนคุณผู้ชม ไปครับ เอาหมดครับ เอาทุกอย่างที่ขวางหน้าเหล็ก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  ไปครับนี่คือการเดินทาง อันยิ่งใหญ่ กลับมาแล้วฉันกลับมาแล้ววู้ฮู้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 เหล็กเพียบเลยครับได้เหล็กมาเพียบเลยครับได้ทั้งเหล็กทั้ง flint เลยครับโอ้ยเหล็กเพียบ เพียบเหล็กเพียบเหล็กเพียบ ขออนุญาตขออนุญาตเอาเหล็กเติมเลยขออนุญาตนะขับเข้าไปด้านในเลย เจ้าตะกแตนหมดยังหมดแล้วเหล็กหมดแล้วเหล็กหมดแล้ว เหล็กเติมอัดเข้าไปเอา flint มา flint เอาทุกอย่างขอบคุณมากครับคุณตั๊กแตนถ้าเราไม่มีตั๊กแตนเนี่ยเราจะไม่มีวันนี้เลยคุณผู้ชมมาอัดมาอีกว้าวเฟี้ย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 วมาเยอะมาเยอะมาเยอะ นี่ทำตรงไหนละเดี๋ยวเราเอาเครื่อง gen ไปตั้งกันคุณผู้ชมนอกจากมีเครื่อง gen ก็ต้องมีเคเบิลนะครับผมสายไฟนะครับสายไฟก็ต้องเป็นอันนี้นะครับแล้วก็จะต้องมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่เป็นกล่องปล่อยสัญญาณนะครับไปครับน้องตั๊กแตน นี่คือไดโนเสาร์คู่ใจเลยอะนะครับผมมาแล้ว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  พร้อมแล้วพร้อมแล้วลูก ฟืบเปิดประตูบ้าน นี่แหละเดี๋ยวเราจะเอาเครื่อง gen เนี่ยไว้ตรงกลางบ้านเลยคุณผู้ชมอย่างนี้ซะเลยหลังจากนั้นนะครับผมแล้วก็ต่อสายขึ้นมาหลังจากนั้นเราก็ใส่กล่องเหล็กหลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องนี้เข้าไปกด turn on หลังจากนั้น นี่โอ้โห อย่างเท่อย่างเท่ อย่างเท่คุณผู้ชม นี่แหละใช่เลย โอ้โหนี่ถ้าเติมแน่นๆหน่อยนะมึง โอ้ยโอ้โห แค่คิดก็สนุกแล้วไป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 เสร็จยังเสร็จยังเหล็กถึงไหนแล้วเหล็กถึงไหนแล้ว เหล็กถึงไหนแล้วโอ้ยเหล็กได้เยอะอยู่ อันนี้เอาไปใส่นี่แล้วก็ auto โอ้ได้มาอีก3กระบอกครับผม auto ครับได้มา3กระบอกขาดเหล็กเอาเหล็กไปใส่อีกได้อีกปิมได้อีกได้อีก ตอนนี้เผาเรื่อยๆเผายาวๆ ได้อีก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  โหเราต้อง craft elec อีกครับผม เสียเวลาครับอีกนะคุณผู้ชมนะ แต่ก็นั่นแหละทุกอย่างครับมันจะต้องเป็นขั้นเป็นตอนคุณผู้ชม นะครับเป็นขั้นเป็นตอนทุกอย่างแต่ผมเอา ปืนไปวางก่อนนะครับผมอยากให้มันเต็มๆดูเท่ๆหลวมๆโอเคตรงนี้แหละเราโดดได้ปะฟึบ โดดได้เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ยได้ไหมได้ไหมลูกพี่เปิดโอ้โหอย่างเท่ เดี๋ยวเราก็ค่อยวิ่งเอากระสุนมาไล่เติมนะครับผม สงครามไม่ได้เริ่มขึ้นแล้วไอ้พวกไดโนเสาร์ <laughs> ขาดหนึ่งอันด้านบนนี่ แล้วเดี๋ยวผมทำนะเดี๋ยวผมทำต่ออีกนะเดี๋ยวเพิ่มอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีปืนอีกชั้นหนึ่ง แม่แค่คิดก็มันเลยสัส โอ้โหนี่แม่งสงครามมันได้เริ่มขึ้นแล้ว เต็มตัวเลยมึงเต็มตัวได้เลยฮะไอไดโนเสาร์ตัวไหนที่เคยแกล้งกูไว้นะไม่มีใครเคยแกล้งกูเลยนะมีแต่กูไปแกล้งคนอื่นเขา <laughs> แต่กูมาเด็กขี้แค้นนะเด้อ ใช่มันใช่ทุกอย่างแบบที่เราคิดไว้เป๊ะๆมันเลยทีนี้ ไหนละจ๊ะทำ electric อยู่ อันนี้ทำนี่แล้วทำอันนี้ต่อครับผม charcoal ไม่มีเหรอ charcoal ไม่มีเลยเหรอ โอ้เพียบเอาเท่าไหร่อะ charcoal เอาเท่าไหร่อะ ไอพี่มันมีให้เราล่ะ มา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  <laughs> สนุกกุระ charcoal charcoal ขอ charcoal ครับไม้จะหมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมทำเล่นไป charcoal charcoal มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับผม gunpowder ทำได้เรื่อยๆตอนนี้กระสุนปืนตอนนี้มีอยู่200กว่านัดนะครับ part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมแบตกล้องกำลังจะหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้อยู่นะครับใกล้จะจบแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปครับผม รีบฟาร์มต่อนะครับ เจอกันนะ